ไอ้นี่มันก็ยืนรอเนาะ ทุกคนหมอพาหนูมาที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ หนูงงมากแม่ว่าแบบอยู่ดีๆอ่ะหนูเป็นสาวเป็นแซ่เขาก็อุ้มหนูเข้ามาในเนี้ยหนูไม่อยากมาเลยจริงๆอ่ะ ดู เขาพยายามจะลวนลามหนูทุกวิถีทางอ่ะพี่ดู
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
เอ้ยทำไมนานจังไหนจินหนีอะนั่งมัน
ฮัลโหล อ๋อจินเดี๋ยวพี่กำลังจินแป๊บนึงถึงครึ่งทางแล้ว
โอ้นานอะ
จริงๆครึ่งทางแล้วพี่สัญญา เนี่ย3 นาที
ไอ้จินหิวข้าว
จินหิวข้าวหิวมากไหม
ไม่มากและไอ้จินก็เครียด
เครียดมากไหมเครียดมากไหม
ไม่มาก
ไม่มากใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เอาข้าวผัดไปให้
ก็ อีกประมาณ 40%
อ๋อ40%นั้นเดี๋ยวพี่เอาข้าวผัดไปให้พี่ครึ่งทางพี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอเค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 
โอเคโอเคพี่กำลังเข้าเมืองเมื่อกี้วิ่งมารับเพื่อน
โอเคโอเค
โอเคโอเค สวัสดีพี่บีครับสวัสดีพี่ณัฐพลครับสวัสดีพี่หมูนุ่นครับสวัสดีพี่ลูกปัดค่ะสวัสดีพี่วนิพานะคะสวัสดีพี่ดาพี่ชนพรนะคะสวัสดีพี่นุ่นค่ะสวัสดีพี่นางสวัสดีพี่เน่สวัสดีพี่หมิวค่ะสวัสดีพี่ฮันนี่นะคะสวัสดีพี่เบลค่ะสวัสดีพี่ลุงค่ะสวัสดีปีเตอร์ไลฟ์นะคะสวัสดีนะคะวีเคสุดหล่อ เธออะไรไหลบ่าเอ้ย แม่งตามแซวยันเพจกูเลย เธออะไรล่ะ สวัสดีเปียโนค่ะสวัสดีน้องปรับครับสวัสดีค่ะสวัสดีน้องเปรี้ยวค่ะสวัสดีพี่แนน เธอตลกตายแหละ แซวนะหาแซวกันนะเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่น ฮัลโหลคะ
เหรอครับ
ฮัลโหลคะ
ครับ
ฮาเฟียมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
โถ อ๋อพอดีว่า พาเฟียมาอาบน้ำครับ
เฟียเขินนะเฟียไม่เคยจะพาเฟียมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ เราพาเรามาอาบน้ำไง
เฟียเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะถ้าพ่อป๋ามาเฟียรู้เฟี
ยังไม่ทำอะไรเลยโอ้โห
ยจะหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยสวัสดีน้องเอฟครับ
ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วก็
ถ้าเฟียเป็นอะไรขึ้นมาเฟียจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยคุณจะทำอะไรเฟียปะเนี่ย
ไม่ทำอะไรครับ
เฟียว่ามันเร็วเกินไปสำหรับเราทั้งคู่น่ะ
อืม ไม่ได้ทำอะไรเลยเฟียก็ยังไม่ทำอะไรเฟียเลย
ฮะ เฟียรู้ว่าเฟียหน้าตาดีแล้วก็รูปร่างหุ่นออกจะ perfect เซ็กซ์มอลลี่อย่างขนาดนี้ คุณก็อดใจไม่ไหวใช่ไหม
มันก็มีนิดนึง
คือเวียรู้ว่าเราก็คุยกันมาได้สักพักแล้วแต่สถานะเรามันก็ยังไม่ชัดเจนไง คุณจะมาแบบ เนี่ยคุณจะมาชิงสุข แบบนี้ก่อนไม่ได้
สุกรหามสุกรหาม
มันคืออะไรวะ ไอ้ชื่อสุภาษิตไทยเนี่ยอย่าหาพูดเอ้ยคุณห่างผม2
<laughs>
เมตรด้วยฮัลโหล ห่างผม2 เมตรครับเฮ้ยอย่ายืนใกล้เฮ้ยจะบ้าเหรอ
โอ้ย
อย่าเข้ามานะเขากลัว เฮ้ยไปไหนอะ
อ้าวก็คุยกันไงคุยกันแค่อย่างนี้ไงผ่านอย่างนี้ไงไม่เห็นด้วย
อ่ะได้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  เคยดูหนังที่มันเป็นไอ้นี่ปะที่มันจะมีโบสถ์อะ
หนังที่มันมีโบสถ์มันก็มีโบสถ์อยู่นะหลาย
ไม่ที่มันมีโบสถ์แล้วแบบมีนะที่เขาไปปรึกษาน่ะ ใช่ชัดเลย เหมือนมาก
ไอ้ที่มันสารภาพบาปอะนะ
ใช่ไหนนายมีอะไรจะสารภาพบาปกับเราไหม
ไม่มีแต่เราอะมีอะไรสารภาพบาปกับหมอเปล่า
ฮะ โอ้ยฉันไม่มี ฉันไม่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ฉันไม่เคยทำอะไรเลยจริงๆฉันไม่เคยฉันไม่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 
แต่ดูแลโลกนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่มีไม่มีฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยฉัน ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
ถ้าไม่มีจริง
ไม่เหมือนกันครับ
จริงเปล่า
จริงดิ
ให้ดี
แน่นอนใช่
เมื่อกี้เราเห็นเธออุ้มผู้หญิงขึ้นเตียงด้วย
โอ้ยคนไข้ทั้งนั้นแหละครับ
ไม่แรกๆก็คนไข้หลังๆก็พัฒนาไปอ่ะใครจะไปรู้ว่าใครจะไปรู้ว่าเธออาจจะแบบพากันมาอุ้มบ่อยกันก็ได้อ่ะ
หืม ใช่หรอไม่ค่อยได้อุ้มใครเลยนะเดี๋ยวนี้ยืนเหม่ออย่างเดียว
ใครจะไปรู้ว่าเธออาจจะแบบว่าไปแอบฉีดยากันที่ไหนก็ได้อ่ะแบบอุ้มขึ้นเตียงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนะใครจะไปรู้ บ้าบอคอหอยพอกแล้ว ไงไหนบอกอยู่นอกเมืองไม่ใช่หรอ
ไม่ก็คือน้องมันบ่นไง
ฮัลโหล
น้องมันบ่นคิดถึง ใช่ไหมเข้าใจใช่มุยใช่มุย ไม่ไปประชุมเหรอหนูไม่ใช่ตัวแทนพี่
น้องจริงหรือเปล่า
หนูมีหน้าที่มอบผู้ชาย อันนี้คืองานหลัก อะไรนะ
เปล่าครับ
ไม่เคยไม่เคยขับไม่เคยขับไม่เคยมอครับ
ฮะ
ไม่เคยมอใครครับ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยยังไม่ได้บอกว่าเธอหม้อใครด้วย
เอาเหรอ เอาชิบหายอยู่ดีๆกูห้ลุดพูดในไอซีเฉย
โอ ยเพีย
คุยกับลูกเพจอยู่ดีๆหลุดพูดในไอซีเฉย
เอ้ยถามหก
เกม กูเกม กูเกม ฮะ <laughs>
หึ
เขาหลุด เทคส่งได้ไหม เขานึกว่าเธอคิดว่าเขาไปมอคนอื่นไงเขาก็แบบ
อืม เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ก็
อ่ะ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 
เขาคิดว่าเธออ่ะคิดว่าเขาไปม่อคนอื่นไงเพราะว่าใครๆก็หาว่าเขาม่อไงแต่ทั้งที่เขาก็แค่คุยเฉยๆ คุยแบบปกติอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เออ เขาไม่มีอะไรเลยจริงๆ งั้นเดี๋ยวเขาขอไปรับน้องก่อนนะน้องเขามารอนานแล้วอ่ะ
ได้เลยครับ
เจอไว้เจอกันนะครับสุดหล่ออืม
โอ้โห
ไปละไปละ
บายครับ
ชิบหายหลุดเกือบเกมกูแล้วประเด็นคือเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องหม้อเลยนะหนูคุยกับลูกเพจอยู่แล้วอยู่ดีไปกดไมค์คุยกับเขาเฉยเลย แม่งได้ยินหมดแล้วมั้งน่ะ